ครับ
ขุนศึกเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับผม
ครับผมชกพิกัด
ร้อยสิบหกครับ
มาสอบเกิน
ก็ยังไม่ยังไม่สอบเลยครับ
ก็ ยังไม่สอบนะ เราคุมมากี่โลครับก่อนหน้านี้
ก็ประมาณสามโลนิดๆครับ
ประมาณสามโลนิดๆนะ เราซ้อมอยู่ที่
ครับ ค่ายมวยเพชรยินดีครับ
กี่วันครับรวมๆแล้ว
ก็ประมาณเดือนหนึ่งได้ครับ
ประมาณเดือนนี้ได้นะครับ วันนี้เจอกับ
ศิลธรรมครับ
ศิลธรรมนะ เคยเจอไหม
ยังไม่เคยครับ
เห็นรูปร่างเมื่อกี้ยืนใกล้ๆแล้วเป็นไง
ก็เท่าๆกันครับ
เท่าๆกันนะโอ้ก็ตอนแรกคิดว่าเราน่าจะลอยกว่าแต่ที่ไหนได้
ใช่ครับ ครับ ยังมีสูงกว่า
ดูเขา ดูเขาเหลื่อมๆกว่าด้วยเนาะ
ครับผม
แล้วเราจะวางเกมวางแผนไงดีเจอทรงใหญ่ ๆ เดินแบบนี้
ก็เราก็เดินเบียดอยู่แล้วครับ
เราเดินเบียดอยู่แล้วนะ
ใช่เรื่อยๆครับ
นะเรื่อยๆนะกลับมาชกได้กี่ไฟต์แล้วครับ รอบนี้
ก็หกไฟครับ
หกไฟต์เป็นไงผลงาน
ก็ผัดแพ้ชนะไปเรื่อยครับ
<laughs> เออก็ฟอร์มก็ยังไม่คงที่นะ
ใช่ครับผม
ล่าสุดเราเจอกับ
คลาสสิกครับ
เป็นไงวันนั้น
สองไฟนั้นแพ้น็อก
เออ ไปโดนอะไรมา
โดนขาครับไฟนั้น
โดนขาโดนที่ไหนเนี่ย
ก็ราชดำเนินครับวันนั้น
ราชดำเนินนะวันนั้นต่อยร้อยเท่าไหร่
ใช่ ร้อยสิบห้าครับ
ร้อยสิบห้านะ วันนี้ต่อยบ่ายร้อยสิบหก
ครับผม
ก็ได้กลับมาต่อยบ่ายครั้งแรกเลยปะเมื่อก่อนนี้ได้ชกแล้ว
ก่อนหน้านี้ก็ได้ชกครับ
เออได้ชกแล้วเนาะก็ไม่มีปัญหาเรื่องน้ำหนัก
ครับผม ไม่มีปัญหาครับ
นะครับ แล้วเราพวกผู้ซ้อมที่เพชรยินดีมีใครบ้าง
ก็หลายคนเลยครับทำแพรวพราว
อืม อืม ก็รวมๆซ้อมทั้งหมดจากไฟต์ที่แล้วเลยกี่วันไฟต์นี้
ใช่ ก็ประมาณเดือนนิดๆครับแต่มาเร่งก็ช่วงสองอาทิตย์หลัง
อืม อ้าวได้มาเล่นช่วงสองอาทิตย์หลังนะแต่น้ำหนักนี้ก็สบาย
ครับผม ใช่ครับ
อ่ะ เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ก็ยี่สิบเอ็ดย่างยี่สิบสองครับ
คนจังหวัด
สุรินทร์ครับผม
ปล่อยๆเท่าไหร่ครับ
ห้าห้าสิบหกครับ
ห้าสิบหกนะพื้นเพเป็นมวยอะไร
ก็มวยครบเครื่องอยู่แล้ว
ครบเครื่องนะเราถนัดซ้ายหรือขวา
ครับ ขวาครับผม
สูงร้อย
ร้อยเจ็ดสิบเอ็ดครับ
เราชกมวยมารวมๆทั้งหมดเลยกี่ไฟต์
ก็ประมาณเก้าสิบกว่าครั้งได้
ฝากพี่น้องช่วยเชียร์หน่อยครับวันนี้
ครับฝากพ่อแม่พี่น้องช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจให้ผมครับ วันนี้เต็มที่แน่นอนครับ
ครับผม อ่ะ ก็ต้องชนะต่อให้ได้
ครับผม
โอเคลองครับ น้ำต้นหน่อยครับ
สวัสดีครับศิลธรรมไฟเตอร์มาไทยครับ
ครับผมมีโชว์พิกาด
อ่าร้อยสิบหกครับ
ร้อยสิบหกนะ น้ำหนักนี้เราคุมมากี่โลครับก่อนหน้านี้
เอ่อสามสี่กิโลครับ
สามสี่กิโลนะ น้ำหนักนี้ต่ำสุดหรือยัง
เอ่อร้อยสิบห้าก็ยังได้ครับ
สิบห้ายังได้นะ วันนี้ร้อยสิบหกเจอกับ
เจอกับอ่าคุณศึกเพชรยินดีครับ
ขุนศึกเพชรยินดีนะ ก็เดิมทีเราจะชกเมื่อไหร่นะคู่เรา
เมื่อวันพฤหัส
เออก็จริงๆชกวันพฤหัสก็ขยับมาวันนี้ ก็ได้พักผ่อนได้ซ้อมเพิ่มขึ้น
ครับ ก็
ดีไหม
ดีครับ
ดีนะ ได้มีเวลาลดเนาะ
ครับ
แล้วเราซ้อมอยู่ไหนครับ
ก็ซ้อมอยู่จิตอาสาบางแก้วที่ใต้ครับแล้วก็มา
อ่า ตอนแรกก็อยู่จิตอาสาบางแก้ว แล้วขึ้นมาเก็บตัวที่
ที่สบุญมิลิครับ
อ๋อขึ้นมากี่วันครับ
เออหนึ่งสัปดาห์
โอ้ก็ได้ซ้อมช่วงหนึ่ง
ครับ
นะซ้อมพักหนึ่งแล้วก็ลดน้ำหนักเลย
ครับ
น้ำหนักนี้ก็คุมมาสามวันก็แสดงว่าได้ซ้อมด้วยโอ้แล้วคู่ว่าผู้ซ้อมที่ใต้อะที่จิตอาสาบางแก้วมีใครบ้าง
ครับ ก็มีพุทโตนี่อ๋อพุทโตแล้วก็มณีแดงแล้วก็ยอดตุงไตครับ
อ่า แล้วขึ้นมาเนี่ยมีใครช่วยบ้างที่สอบุญวินิต
เออก็มี เอ่อพวกจะไอ้จะลำดำและไปยิ้มครับ
อ่า โอ้ก็ได้ใหญ่ๆช่วยเสริมเนาะ
ครับ
อ่า แล้วตอนแล้วตอนนี้จะเจอใครครับวันนี้
เจอกับคุณศึกเพชรยินดีครับ
เออ เป็นไงเคยเจอไหม
ไม่ครับ
ได้ดูฟอร์มดูเทปเขามายัง
แต่ดูมา
เขามีอะไรน่ากลัวบ้าง
ก็มีหมัดครับ
เออ ยาวๆอย่างนี้มีหมัดด้วย เราจะแก้ไงดีวันนี้
ก็ดูก่อน
เออ ดูก่อนนะ ล่าสุดชกที่ไหนมาครับ
ล่าสุดก็จบที่ราชดำเนินครับ
เป็นไงวันนั้น
ชนะน้ำตาเดือดมา
น้ำตาเดือดมาวันนั้นเราแข็งแรงกว่า
ครับ
ใช่ไหมแล้ววันนี้ยังเดินเหมือนเดิมไหม
เดินเหมือนเดิม
เดินเหมือนเดิมนะนะครับผมอ่ะเราอายุไหนแล้วครับ
เอ่ออาอายุสิบเจ็ดครับ
สิบเจ็ดนะ คนจังหวัด
พัทลุงครับ
ปล่อยๆเท่าไหร่แล้วครับ
รถเอ่อรถไฟฮะห้าห้าสิบหกห้าสิบเจ็ดครับ
ห้าหกห้าเจ็ดโลเนาะพื้นเพเราเป็นมวยอะไรอ่ะ
เข่า
เข่าซ้ายหรือขวา
มือขวา
สูงร้อย
ร้อยเจ็ดสิบสองครับ
เราชกมวยมารวมๆกี่ไฟต์ทั้งหมดเลย
ห้าสิบกว่าไฟ
เอาฝากพี่น้องให้เชียร์หน่อยครับวันนี้
ก็ฝากพี่น้องชาวพัทลุงและทุกๆคนเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ
อืม โอเค